มาดูพี่หนุ่มไวไฟเขาถ่ายข้าวนะครับ เทนข้าวนะครับ ตอนนี้ใช้ระบบ มอเตอร์ปั่น ไฮดรอลิกนะครับโอ้ ข้าวเริ่มกรอบแล้วพี่น้อง ข้าวเริ่มกรอบแล้ว ว้าวหอยตลุมเลย เออ แม่ทำไมข้าวกรอบแท้ สงสัย มันแห้งมากเลยของตาฮะนี่ มันสุกก่อนเพื่อนนี่นี่ ตอนนี้ไม่มีไม่มีทางเข้า นานี่ไม่มีทางเข้านะครับก็เลยต้องเกี่ยวทีหลังเพื่อน โอ้โน โอ้คุณ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ แดดร่มลมตกเออ หมดแล้ว
เราเราไว้ดิ
แล้ว โอเค เงียบกริบ
เดี๋ยวมารอหู
ตะหะเป็นงี้ทุกปีของตะหะเนาะ
ล้มทุกปี
<laughs>
ไม่มีความมายืนกับเขาเลย
โอ้ยพี่รุ่งมีเครื่องครับเข้าล้ม
<laughs> มีเครื่อง
มีเครื่องเข้าล้ม ไอ้เจ้าอื่นที่เขาไม่ให้เราเกี่ยวแล้วมีแต่เขาตั้ง
ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไรแบบล้มที่ไม้หมดเลย
พอมาถึงเราได้ล้ม ล้มระเนระนาด โอ้โห ไอ้คนชานเขาตั้งอยู่มั้ง
ตั้งไงนี่เนเหมาะแล้ว
ไอ้คนชานเอาไปนู่นมั้ง
ขึ้นนู่นเลย
ไล่ไปนู่นเลยมั้ง
เริ่มตัวบอล บอลเดลเพจอดเด็กตรงนะ
อืม
เธอจะชื้นขึ้นนั่นเลย
อืม อ้าวฝากติดตามพี่รุ่งตูเอียงนะครับพี่โลกของน้องๆด้วยสวัสดีครับ
น้องพี่โรคของน้องๆวะ
อืม
<laughs>